สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ รายการที่จะทำให้คุณรู้วิธีการสู้กับภัย วันนี้อยู่กับดิฉันจิรวรรณและคุณเนริสาค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะตอนนี้สภาพอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคใต้เองที่เราเจอเรื่องของน้ำท่วมค่อนข้างหนักมานะคะในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มคลี่คลายแล้วนะคุณจิรวรรณไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัดยะลาเองหรือว่านครศรีธรรมราชด้วยอย่างจังหวัดนครศรีธรรมราชเองเขาบอกว่าโชคดีนะที่ฝนตกลงมาค่อนข้างหนักก็ทำให้เติมน้ำในอ่างเก็บน้ำหลังจากที่น้ำเนี่ยเหือดแห้งไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะหรือว่าที่จังหวัดยะลาเองตอนนี้ค่ะสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยที่จังหวัดยะลานะคะศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัย แล้วก็ดินถล่มของจังหวัดยะลาเองนะคะตอนนี้ก็สรุปถึง ข้อมูลเนี่ยถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะคุณเดชรัตน์สิมสิรินะคะถึงสถานการณ์อุทกภัยที่มีฝนตกหนักมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
25-28 กุมภาพันธ์ ปรากฏว่านะคะมีพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยเนี่ย7 อำเภอ
ค่ะ
35 ตำบล 95 หมู่บ้าน ประกอบด้วยอำเภอบันนังสตา อำเภอกาบัง ยะหา กรงปีนัง รามัน อำเภอเมือง และอำเภอทานโตค่ะ ก็มีประชากรได้รับความเดือดร้อนประมาณ
ค่ะ
10,000 กว่าคนนะคะ
อืม
อพยพทั้งสิ้น 223 คน 39 ครัวเรือน
ค่ะ
แล้วก็มีถนน 8 สาย สะพาน 3 แห่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ของจังหวัดยะลาเองได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว 6 อำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภอบันนังสตากาบัง
บานาสตาค่ะ
ยะหา กรงปีนัง ทานโตเนี่ยนะคะ 6 อำเภอกลับสู่ภาวะปกติแล้ว แต่ว่าเหลือเพียงอีก 1 อำเภอเท่านั้น คือที่อำเภอรามันที่ยังมีน้ำท่วมขังในบางพื้นที่อยู่ แต่ว่าระดับน้ำก็ไม่สูงแล้วนะคะ
อืม
คาดว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยนะคะจะยังคงมีไปถึงวันที่ ถ้าหากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะคะสถานการณ์ก็น่าที่จะคลี่คลายแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ค่ะ ค่ะส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะคะทางด้านนายวิโรจน์ จิวะรังสรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็บอกว่าหลังจากที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเจอฝนตกติดต่อกัน 3-4 วันนั้นไม่ได้ส่งผลให้เรือกสวนไร่นาของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับความเสียหายแต่อย่างใดแต่กลับส่งผลดีให้มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยโดยเฉพาะระดับน้ำในพื้นที่ป่าพรุควนเข่งนะคะที่ระดับลดลงในช่วงก่อนหน้านี้เพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วก็มีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยเนี่ยเชื่อว่าประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางภาคใต้เองก็คงยังต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ค่ะ
เราไป
ขณะเดียวกันในอีก 2-3 วันนี้นะคะสภาพอากาศในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นตอนบนของประเทศนะคะทะเลจีนใต้รวมทั้งภาคกลางภาคอีสานก็ยังจะต้องเฝ้าระวังกันต่อไปเพราะว่าจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาบางพื้นที่ก็อาจจะมีลูกเห็บตกก็ได้นะคะ
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็เขาบอกว่าพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเลยนะคะพื้นที่แรกเลยเป็นพื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะแล้วก็ไล่ลงมาเลยนะคะมาภาคเหนือภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกจะได้รับผลกระทบตั้งแต่วันที่3มีนาคมเป็นต้นไปดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนและให้ระวังลักษณะอากาศที่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ช่วงวันที่2ถึง5มีนาคมด้วยโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะคะอาจจะเจอพายุลูกเห็บเหมือนช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ระมัดระวังกันนะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยลูกเห็บตกลงมาใน
ค่ะ
จังหวัดทางภาคเหนือก็ได้รับผลกระทบกันไปหลายบ้านนะคะหลังคาโหว่กันเยอะแยะเลย
ใช่ ค่ะ เยอะแยะเลยแล้วก็อย่างพวกพืชพันธุ์นานาต่างๆเนี่ยก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะคงต้องรอดูว่าในช่วงที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศเตือนไปนะคะจะเจอพายุลูกเห็บในจังหวัดใดบ้างนะคะแต่ว่าอย่างภาคเหนือเองเนี่ยเขาบอกว่าฝนจะตกลงมาเป็นพายุลูกเห็บภาคใต้ก็ฝนตกไปแล้วแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่สิปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะคะยังมีผลกระทบอย่างหนักกับชาวนาเกษตรกรต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมานะคะที่แล้งหนักเหมือนกันตอนนี้ประกาศไป
ค่ะ
29 อำเภอที่เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้งจาก 32 อำเภอนะคะก็อีกไม่กี่อำเภอเท่านั้นเองนะคะก็เรียกว่าจะแล้งทั้งจังหวัดแล้วดังนั้นทางนครราชสีมาเองนะคะได้ก็เลยมีการประชุมนะคะแล้วก็หาแนวทางที่จะบริหารจัดการน้ำสำหรับประชาชนโดยในเรื่องของน้ำในการอุปโภคบริโภคนั้นทางจังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการประสานไปที่กรมชลประทานนะคะกองทัพภาคที่2กองบิน1แล้วก็ปภ.จังหวัดไปช่วยในพื้นที่ที่เกินขีดความสามารถของท้องถิ่นแต่ละอำเภอนะคะให้ความช่วยเหลือเนี่ยเข้าไปถึงซึ่งขณะนี้คือพื้นที่อำเภอโนนสูงนะคะที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำดังนั้นทางจังหวัดก็จะได้ประสานไปทางกรมชลประทานให้มีการผันน้ำไปในพื้นที่อำเภอโนนสูงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนส่วนเรื่องของการทำฝนหลวงนะคะก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยพื้นที่ที่น่าจะเหมาะในการทำฝนหลวงแล้วก็น่าจะได้ผลก็คือที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ยังมีความชื้นที่เหมาะสมนะคะถ้ามีฝนตกลงมาในพื้นที่อำเภอปากช่องน้ำก็จะลงไปเติมในอ่างเก็บน้ำลำตะคองในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นต้นน้ำในการแจกจ่ายน้ำไปในพื้นที่ทางการเกษตรหลายๆพื้นที่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็เรียกว่าจังหวัดนคร ราชสีมานะคะ ตอนนี้ประสบเรื่องของปัญหาภัยแล้งเนี่ยค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ อย่างบางพื้นที่เนี่ยเห็นบอกว่ามีรถน้ำเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
นอกจากนครราชสีมาแล้วที่ประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้งอย่างหนักนะคะ อย่างที่จังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยก็เจอปัญหาภัยแล้งเหมือนกัน ซึ่งทางด้านกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองบอกว่าจะเร่งทำน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ ซึ่งทางด้านนายมงคลบุญสืบค่ะ หัวหน้าชุดเจาะกบของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยว่าทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้รับเรื่องร้องขอจากประชาชน ให้ดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อผลิตน้ำประปาเพิ่ม เนื่องจากน้ำประปาหมู่บ้านเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยผลิตน้ำไม่เพียงพอนะคะ บางแห่งก็เสียไม่สามารถผลิตได้ ดังนั้นทางกรมทรัพย์จึงได้มีการดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลให้กับพี่น้องประชาชน 5 แห่งของ 2 อำเภอ ก็คืออำเภอบางระกำ อำเภอเนินมะปราง ความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 เมตร เพื่อดึงน้ำจากใต้ดินมาผลิตเป็นน้ำประปาส่งให้กับประชาชน ใช้น้ำได้อย่างเพียงพอในช่วงหน้าภัยแล้งแบบนี้ด้วยนะคะ โดยขณะนี้ได้เริ่มมีการขุดเจาะที่บ้านบางแก้ว ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ บริเวณจุดนี้เนี่ยถือว่าน้ำประปาเนี่ยมีไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็เริ่มมีการเดินเครื่องตลอดทั้งวันทั้งคืนแล้วด้วยค่ะ
ค่ะจากจังหวัดพิษณุโลกไปดูที่จังหวัดพิจิตรนะคะ
อืม ค่ะ
จังหวัดพิจิตรก็ น้ำเนี่ยนะคะไม่เพียงพอน้ำในแหล่งน้ำตามธรรมชาติรวมไปถึงอ่างเก็บน้ำต่างๆก็นะคะตอนนี้แห้งเหือดกันไปหมดแล้วนะคะดังนั้นทางเจ้าหน้าที่กรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลสายคำโห่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรก็เลยต้องนำรถบรรทุกน้ำนะคะไปตระเวนแจกจ่ายให้กับประชาชนตามหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลสายคำโห่ซึ่งก็ถือเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคนะคะแหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอดบ่อบาดาลใต้ดิน
อืม ค่ะ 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 อืม
ก็ไม่มีน้ำเหลืออยู่แล้วนะคะระบบประปาหมู่บ้านก็ไม่สามารถที่จะผลิตน้ำประปาเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะนำรถบรรทุกน้ำเนี่ยต้องไปรับน้ำประปามาจากพื้นที่อำเภอวังทรายพูน
ค่ะ อืม ค่ะ
ห่างกับพื้นที่ตำบลสายคำโห่เนี่ยประมาณ40 กิโลเมตรนะคะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่อย่างนี้แหละเพื่อที่จะมาแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่เดือดร้อนค่ะ
อืม นะคะรวมถึงที่จังหวัดมหาสารคามเองค่ะก็ประสบเรื่องของภัยแล้งอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยภัยแล้งที่มหาสารคามค่ะขยายวงกว้างนะคะหากมองไปใต้สะพานของแม่น้ำชีในบริเวณอำเภอเมืองของจังหวัดมหาสารคามเองนะคะตอนนี้จะพบว่า มีพวกเนินทรายเนินหินเนี่ยขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ค่ะทางด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดมหาสารคามนายสิทธิพลเสงี่ยมนะคะก็บอกว่าสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงในรอบ
ค่ะ
20 ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำชีเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยวันละ 10 เซนติเมตรซึ่งทางจังหวัดมหาสารคามเองได้มีการทำหนังสือเพื่อขอให้เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำระบายน้ำต้นทุนลงมาเพิ่มเติมจากวันละ 800,000 ลูกบาศก์เมตรเป็นวันละ 1 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยขณะนี้ทางเขื่อนอุบลรัตน์เองได้มีการระบายน้ำลงมาเพิ่มเติมแล้วแต่ยังมาไม่ถึงนะคะแต่ก็เชื่อว่าสถานการณ์ภัยแล้งก็ยังไม่คลี่คลายแต่อย่างใดนะคะก็เรียกว่าตอนนี้จังหวัดมหาสารคามเนี่ยผจญเรื่องของภัยแล้งค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลายๆจังหวัดนะคุณจิรวรรณ
ค่ะ
ก็ประสบภัยแล้งเขาบอกบางที่เนี่ยก็ 50 ปีไม่เคยเกิดแบบนี้มาก่อนอย่างมหาสารคามเขาก็บอกว่า
อืม
20 ปีไม่เคยมีมาก่อนด้วยนะคะ
ค่ะ ก็พอลำน้ำชีอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะพอแห้งขอดเนี่ยนอกเหนือจาก ภาคการเกษตรนะคะที่ไม่มีแหล่งน้ำไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวพืชสวนไร่นาแล้วเนี่ยชาวบ้านที่เขาทำประมงด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือไปหาปลาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ออกมาหาปลาเพื่อเลี้ยงครอบครัวในช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันก็ทำได้ไม่เต็มที่นัก
ค่ะนะคะปัญหาก็เลยเกิดขึ้นนะคะส่วนสถานการณ์เรื่องของภัยแล้งที่จังหวัดมหาสารคามจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่องนี้ค่ะกับคุณกิตติพงษ์โรจน์วิรัตน์ผู้ช่วยชลประทานจังหวัดมหาสารคามนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ช่วยคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเห็นต้องทำหนังสือขอไปทางเขื่อนอุบลรัตน์ให้มีการ ระบายน้ำเพิ่มเติมเหรอคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
200,000 คิวครับต่อวันเพิ่มเติม
ค่ะ ตอนนี้ในสถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงคะถึงต้องขอรับความช่วยเหลือจากทางเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ
ครับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ เนื่องจากค่อนข้าง แล้งการที่เป็นข่าวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้ขอน้ำไปจาก เขื่อนอุบลรัตน์ 200,000 คิวในการระบายน้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ ปัจจุบันอยู่ในช่วงติดตามน้ำครับติดตามน้ำที่ขอไปทางอุบลรัตน์ก็เริ่มระบายให้เราตั้งแต่วันที่
ค่ะ
26 แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะแล้วน้ำมาถึงหรือยังคะ
เช็คดู ระดับน้ำตอนนี้ก็พอดีน้ำกำลังเริ่มถึงจังหวัดสารคามนะครับ
ค่ะ
เชื่อว่าจะน่าช่วยเรื่องของการบรรเทาเรื่องของภัยแล้งได้บ้างไหมคะ
จะช่วยเรื่องไอ้ บรรเทาเรื่องประปานะครับจะ safety เรื่องไอ้ประปาและคุณภาพของน้ำให้มันดีขึ้นอีก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้พื้นที่ที่ประสบเรื่องของน้ำไม่มีใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะไหมคะ
ครับ น้ำถ้าน้ำอยู่ในส่วนของเขตชลประทานนะครับอุปโภคบริโภคเนี่ยก็ยังพอมีอยู่ครับแล้วก็เพราะว่าเราทำแผนไว้อยู่
ค่ะ ค่ะ
อุปโภค ครับ
ค่ะ
แต่ในพื้นที่บางส่วนพื้นที่รอบนอกหมายถึงพื้นที่บางพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตนอกเขตชลประทานนี่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บางส่วนก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ช่วย ดันน้ำหรือ ทยอยน้ำ ไปให้ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยยังมีเพียงพอที่จะส่งให้เราไปนานเท่าไหร่อะคะวันละเพิ่มเติมวันละ 200,000 คิวเนี่ยค่ะ
คาดว่า ถึงเมษาก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่า น้ำใช้การของเขื่อนอยู่เหลือยังคงเหลืออยู่ประมาณ280
ค่ะ
ล้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงเมษาใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าภัยแล้งมันยืดเยื้อออกไปอะค่ะมีการวางแผนสำรองไว้ไหมคะ
หมายถึงว่ามันยืดออกไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็ในส่วนนี้ในช่วงของนาปีหรืออะไร โดยรวมเกษตรกรก็ให้งดไว้ก่อน นะครับคือพูดง่ายๆให้รอน้ำฝนแล้วก็เตรียมแปลงถ้าแผนที่เราจะชะลอการประหยัดน้ำนะครับก็คงเป็นเช่นนี้ครับ
ค่ะ อืมนะคะก็
แล้ว ค่ะแล้วตอนนี้แหล่งน้ำในพื้นที่ของมหาสารคามเองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ระดับน้ำในพื้นที่สารคามตอนนี้ถ้าพูดถึงประปานะครับ
ค่ะ
ยังอยู่สูง ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถสูบน้ำมาทำผลิตประปาได้อยู่
ค่ะ
คาดว่าไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมคะสำหรับน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ค่ะ
ครับใน การอุปโภคบริโภคเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะแต่ยังไงก็ตามเราก็ตามน้ำอยู่นะครับเพราะว่าปริมาณน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็บางทีสองข้างทางจากอุบลรัตน์มาถึงสารคามเนี่ย100 กว่าโลนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้อาจจะมีเกษตรกรที่ใช้ปลูกผักใช้อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง
ค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับไม่มีการติดตามน้ำทุกวันครับ
ค่ะตอนนี้คือห้ามเกษตรกรทำพวกนาปังนาปีและพวกเกษตรอื่นๆล่ะคะเรายังให้ทำอยู่หรือเปล่า
อืม
อ๋อใช่ ในช่วงนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็งดนะครับงดแล้วเกษตรกรก็เพราะทราบนะครับเพราะว่าทางจังหวัดเรามีการประชาสัมพันธ์
อืม
ค่ะคือเขา
ค่ะ
ตลอด
เข้าใจแล้วเขาก็ช่วยเราประหยัดในการใช้น้ำด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะผู้ช่วยคะมีการลักลอบใช้น้ำมั่งหรือเปล่าผิดประเภทอะค่ะ
อืม
อ๋อถ้าเป็น เครื่องเอกชนนะครับหมายถึงเครื่องคูโบต้าเล็กๆเนี่ยนะครับเขาก็ใช้
อืม
ไม่ถือว่าลักลอบนะเขาก็ใช้ตามปกติของเขาแต่ว่า
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำเป็น นาปังผืนใหญ่ๆได้อย่างเงี้ยฮะ
นะคะเราก็เข้าไปตรวจสอบใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีการงดทำนาปังแล้ว
ครับ ครับผม
อืม
ถือว่าสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้เนี่ยรุนแรงในรอบ 20 ปีเลยหรือเปล่าคะเพราะว่าทางหัวหน้าปภ.ของมหาสารคามเองบอกว่ารุนแรงในรอบ 20 ปีเลยที่ผ่านมาเราเคยมีการร้องขอน้ำจากที่อื่นมาช่วยในมหาสารคามแบบนี้ไหมคะ
ก็ ปีนี้ค่อนข้างรุนแรงกว่าทุกปีในกรณีที่ว่าเขื่อนลำปาว
ค่ะ
เขา
ค่ะ
ก็น้อยเหมือนกันนะฮะทุกปีเราขอทั้งอุบลรัตน์ทั้งลำปาว
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เราบริหารอย่างนี้คือพูดง่ายเราจะไม่โรยลงไปร้อยเอ็ดมาก แต่เราให้ทางลำปาวช่วยแต่ปีนี้นี่เราต้องช่วยทั้งลำชี
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงไป
ค่ะ
อืมนะคะ
จะต่างกว่าทุกปี
ก็คือตอนนี้เนี่ยขอได้เฉพาะเขื่อนอุบลรัตน์ลำปาวนี่เราไม่ได้ขอน้ำเข้ามาใช่ไหมคะ
ก็ของเขาก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วครับ
ค่ะ
อ๋อนะคะ
อย่างของมหาสารคามเองนี่ไม่มีเขื่อนในพื้นที่เลยใช่ไหมคะเขื่อน
ครับ
มีเขื่อนขนาดไหนขนาดกลางขนาดใหญ่มีบ้างไหมคะในพื้นที่
มีเฉพาะขนาดกลางฮะขนาดกลางซึ่งในตัวนี้เราก็มีการวางแผนอุปโภคใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็
ค่ะ